สวัสดีครับนี่คือรายการ Booker Gamer Thailand วันนี้ก็จะมาตอบโจทย์ปัญหาสำหรับคนที่อยากบางคนที่อยากรู้ว่า เมื่อเราเป็นนัก cast เกมหรือ ตอนเรา ลงมี subscribe เยอะๆนะครับนั่นแหละครับ มีความรู้สึกยังไงสำหรับคนที่อยากรู้นะครับ <coughs> ก็เป็นประมาณแบบว่าเหมือนจะออกดังๆนิดนึงนะครับ เหมือนเราได้เป็นคนดังนิดๆนะครับแบบนิดหนึ่ง ที่มีคนมาดูคลิปเราเยอะๆนี่มันจะเป็นอะไรแบบที่ฟินมากสำหรับ นัก cast เกมตอนเขา subscribe เราก็จะดีใจใช่ไหมครับ ก็จะมาตอบโจทย์นะครับผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมจะรู้สึกยังไง ครับ ก็มีคนหนึ่งอยากรู้ว่า ไม่รู้ชื่อลืมชื่อ ไม่ใช่ลืมไม่รู้อะนะครับ ตอนแบบว่า อยากรู้ใช่ไหมครับเราต้องลองพิสูจน์ตัวเองด้วยโปรแกรม บางอันนะครับแล้วเมื่อมีคนดู ให้แก่เรา หรือ subscribe ให้แก่เรา มันจะมีความรู้สึกที่ดีใจ ที่ พูดไปซ้ำแล้ว เหมือนกับลุงพีบีสกาวีเอโซยิปปี้ พียูจิอิคารุแบงกาโม ปิดแป้งดีเอเคอาร์ซาไบโบพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ แล้วสกิททีวีหรือว่า กิจทีวีนั่นแหละครับ ซึ่งเขาจะ cast เกมครับเขาจะ cast เกม ก็พี่จะไม่ได้ cast หรอกแต่ cast อยู่ เดียโซไม่ได้ cast นั่นแหละแต่ว่ามันจะมีความรู้สึก ที่เรา ได้เปรียบเสมือน คนดังนิดๆนะครับเหมือนกับ คนดังเอาง่ายๆมันจะรู้สึกว่าเราเหมือนกับคนดัง สำหรับคนที่อยากรู้นะ มันจะรู้สึกว่าเราน่ะเหมือนคนดัง มียอด subscribe สูงสุด ของเรานะครับ ซึ่งฝากไป subscribe ให้ด้วยนะครับพิมพ์ว่า เอาแม่งกดตีสาย พิมพ์ว่าดี เดี๋ยว นี่ครับ นี่ พิมพ์ก็ไปนะครับ นี่ส่งให้นี่ด้วย เพราะว่าเขาชอบดูคลิปผม ชอบดูคลิปผมยังไงอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจหรือว่าผมทำคลิปฮาดีสนุกดีขี้ดีถุย สำหรับใครที่อยากรู้ผมอายุเท่าไหร่ ผมไม่บอกครับ ถามเพื่อนในนนประแดงเรา ซึ่งผมตั้งคำถามไปละ ผมเรียนอยู่นนประแดง ถามเพื่อนผมเอา ชั้นป.4 นะครับ ถามไอ้มือไอ้เกมไอ้ฟุกไอ้ตัก ถามใครก็ได้ครับที่อยู่โรงเรียนนนประแดง ครับ อยากรู้ นอกเรื่องก็ รู้สึกความรู้สึกครับ ความรู้สึกนั่นก็คือแบบ เราฟินมากเลยครับเมื่อมีคนดูคลิปเราเยอะๆ เราจะมีความรู้สึกที่ <coughs> ฟินเลย ฟินแบบฮ่า ฮ่าเลโดเดโดมาปา โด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 เลโดโดโดเฮ เฮ ฮ่า ฮ่า ตื่นทุย นั่นมันเพลงชิฟอร์แคนเรียกยาวมาจีสอง นะครับ ก็หาโหลดได้ครับที่โปรแกรมแกลมเดี๋ยวนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดู แป๊บนะนี่ครับ <coughs> ลองพิสูจน์ตัวเอง เราพิสูจน์ดูด้วยตัวคนเอง กับโปรแกรม อะไรไม่รู้ <coughs> เอาเป็นว่านี่คือโปรแกรมนะครับ ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะครับ บาย บายบาย